กลับมาตอนที่ 4 นะครับในตอนที่ 3 นะครับ เราสอนวิธีการ navigate นะครับคือการเคลื่อนที่ในโปรแกรม SketchUp ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ใช้โปรแกรม SketchUp ที่ติดตามวิดีโอ training ชุดนี้ก็น่าจะเคลื่อนที่ได้แล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาเรียนรู้ basic นะครับในการใช้งานโปรแกรม SketchUp ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ให้เรา ดูนะครับนี่คือเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ เส้นสีแดงนะครับ คือต่อไปนี้ผมเรียกว่าแกนสีแดง นะครับ ต่อไปนี้ครับเส้นสีเขียวนะครับ ผมเรียกว่าแกนสีเขียว และเส้นน้ำเงินนะครับ เรียกว่าแกนน้ำเงิน ในโปรแกรม SketchUp เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ 3D for everyone ก็คือโปรแกรม3มิติสำหรับทุกคนเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าแกน x แกน y แกน z เพราะว่าเด็กๆจะไม่เข้าใจนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไม SketchUp ถึงเป็นลักษณะของแกนแดง แกนเขียว แกน Z แต่ในแง่ของเรานะครับ คนทำงานแบบมืออาชีพ หรือหลายคนก็ตามที่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่อยากจะเข้าใจก็คือแกนแดงต่อไปนี้ก็คือแกน x นะครับ มุมมองทางคณิตศาสตร์นะครับ ทางเรขาคณิตแกน x นะครับ แกนเขียวเนี่ยคือแกน y และแกนน้ำเงินเนี่ยให้เรียกว่าเป็นแกน z แต่ผมจะเรียกแกนแดง แกนเขียว แกนน้ำเงินแทนแกน x แกน y แกน z นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่าง basic วิธีการขึ้นโมเดล SketchUp 3 มิตินี่ง่ายมากนะครับ มันเป็นลักษณะของ การทำงานแบบง่ายๆ โดยการที่เรา ขึ้น 2D ก่อนนะครับ ก็คือเส้นแนว 2 มิติก่อน ใน ระนาบ ใดๆก็ตามคำว่าระนาบคือ อย่างเช่นระนาบเขียวกับแดง ระนาบน้ำเงินกับเขียว ระนาบ นะครับน้ำเงินแดง เขียวแดงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกระนาบ วิธีการใช้ก็คือ กดคำสั่ง line ก่อนนะครับ line นี่ดินสอนะครับ คลิกที่ดินสอ คลิกหนึ่งทีที่พื้นนะครับ แล้วเราก็ ลากออกมานะครับ ตามแกนเขียว ทันทีที่เรานะครับ ขนานแกนเขียวเมื่อไหร่นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะได้เส้นดินสอนะครับลายออกมาเนี่ย ที่ออกแนวขนานแกนเขียวเลย จากนั้นนะครับลากมา ในแนวแกนแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขนานกับแกนแดง ถ้าเจอสีแดงเมื่อไหร่ นะครับ มันคือขนานกับแกนแดง ให้กดคลิกหนึ่งทีเพื่อสร้างเส้น ลากกลับมานะครับ ตามแกนเขียว ถ้าเจอแกนเขียวเมื่อไหร่นะครับ ค่อยๆลากกลับมาช้าๆนะครับ ถือตามแกนเขียว นะครับ SketchUp เนี่ย เวลาเราลากมาถึงปุ๊บนะครับ มันจะมีการลักษณะ inference นะครับ มันจะบอกว่าอ้างอิงกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมเท่ากันพอดี มันบอกไกด์ให้เรารู้ว่านี่คือเท่ากันกับเส้นนี้ นะครับโอเคสถานะคือแกนเขียว นะครับสถานะคือแกนเขียว ลากมาเรื่อยๆปุ๊บ คลิกหนึ่งที แล้วเราก็ลากปิด basic ครับเป็นอย่างนี้ครับ คือการลากนะครับ กด space bar กลับมา เห็นไหมครับว่าการลากนะครับ เมื่อเราลากครบแนวสี่มุมนะครับ เส้นดินสอสี่มุม มันจะมีลักษณะของ face นะครับ หรือหน้าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อีกทีนะครับ ถ้าเราลาก เขียว แดง เขียว ทันทีเลยนะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตรงนี้ space bar นะครับนั้น shortcut นะครับของคำสั่งก็คือ L นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ line หรือดินสอเนี่ยให้กดนะครับ L นะครับ L space bar นะครับ สถานะนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ให้เรียกว่า face นะครับ face แล้วตรงเส้นนะครับถ้าเราคลิก select นะครับที่เส้นตรงนี้นะครับเรียกว่า edge หรือขอบนะครับดังนั้นเองถ้าเราลาก edge นะครับ ขอบเนี่ยตามแนวแกนเขียว ซึ่งเป็นแกน y แล้วก็แดงนะครับ เราก็ได้ face ขึ้นมา1อันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เป็นรูปปิดออกมาอย่างนี้ ขอบนะครับ แล้วก็ face แค่นี้เองหลักการ ดูต่อนะครับ ถ้าผมลองลากนะครับ ลากใหม่ ตอนนี้ผมจะลากโดยที่มันไม่ขนานแกนเขียว ผมลากมั่วๆไปนะครับ ถ้าเราลากที่มันอยู่ใน plane เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ถ้าเราลากนะครับ กดอีกทีนะครับ ถ้าเราลาก เห็นไหมครับ เราลากปุ๊บนะครับ เป็นรูปลักษณะอย่างนี้ สังเกตไหมครับว่ามันไม่เกิดเป็น face ขึ้นมา เราดูอย่างนี้นะครับ มันเหมือนกับเป็น plane เดียวกัน แต่จริงถ้าเรา orbit ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรา orbit แล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันจะอยู่คนละ plane เลยเห็นไหมครับนั้นเราต้องระวังให้ดีนะครับ นั้นการทำงานด้วยโปรแกรม SketchUp นะครับ เราสามารถจะกลับมาได้โดยการ redo undo ตรงนี้นะครับ กลับมาเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากด L นะครับ เรียกที่2มา เราลาก ขนานแกนเขียวไว้นะครับ คลิก ขนานแกนแดงไว้ คลิก ขนานกับแกนเขียวนะครับ ช้านะครับ คลิก อย่างนี้นะครับ คือการทำงานที่ถูกต้องนะครับ มันจะเป็นลักษณะของ face ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปจำให้ดีนะครับ ต้องพยายามรักษาแกนไว้ มันจะได้อยู่ plane เดียวกันนะครับ อย่างนี้ก็เรียก plane เดียวกัน ต่อไปนะครับ ถ้าเรานะครับใช้โปรแกรม SketchUp ในการทำงานเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูว่า SketchUp เนี่ยมีหลักการยังไง ต่อไปนะครับ ถ้าผมคลิกไปที่นะครับคำสั่งตรงนี้นะครับ ตรงดินสอเนี่ยจะมีคำว่ายางลบอยู่ ผมคลิกยางลบนะครับ หรือ shortcut คำว่า e นะครับ e นะครับ eraser นะครับ อันนี้คือ L ดินสอนะ ผมคลิกไปที่เส้นนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากทับเส้น ถ้าผมลบขอบไป1อันนะครับ ทันทีเลยนะครับ โปรแกรม SketchUp เนี่ย มันจะไม่มี face ทันทีเลยนะครับ หรือลบนะครับ Ctrl Z กลับมาอีกที undo กลับมาอีกทีนะครับ หรือ Ctrl Z นะครับ undo เนี่ยนะครับ Ctrl Z นะครับ ถ้าผมอยากจะเติม face เข้าไปใหม่ ผมกดดินสอ นะครับ กดค่อยๆช้าช้าๆนะครับ สมมติถ้าเราในกรณีที่เราลากมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี influence lock ปุ๊บกด นะครับแล้วผมกด E นะครับยังลบนะครับตรงนี้ E นะครับยังกดยังลบหรือ E นะลบปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปแต่วิธีแก้ง่ายมากนะครับเราก็แค่เอาดินสออีกทีหนึ่งมาลากแปะหัวท้าย เราก็ได้ face แล้วทันทีนะครับลองดูนะครับนี่คือหลักการเบสิกนะครับถ้าผมลากเขียวแดงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่เราลากมาแล้วนะครับมันไม่เจอเส้น inference นะครับในการล็อกเนี่ยให้เราไปแตะที่ขอบตรงนี้หนึ่งที นะครับเราลากกลับมาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะบอกว่าอยู่ตรงไหน นะครับแล้วก็ได้เลย นะครับถ้าผมลบนะครับกด E นะครับอย่างลบนะลบตรงนี้ เห็นไหมครับมันหายไปเลยแต่วิธีแก้ไม่ยากครับก็คือการ กดทับตรงนี้ก็จะได้เป็น face กลับมาเหมือนเดิม เช่นเดียวกันนะครับถ้าผม คลิกไปที่ face ตรงกลาง select face ตรงกลางเห็นไหมครับมันจะมีลักษณะเป็นเส้นจุดอย่างเงี้ยนะครับกดที่ face ตรงกลางแล้วผมกดคำว่า delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ delete สถานะนี้คือผมลบ face ตรงกลางทิ้งไป นะครับแล้ว มันก็เป็นเส้นกลวงๆอย่างนี้นะครับไม่มี face มีแต่ขอบอย่างเดียวแต่วิธีแก้ไม่ยากครับถ้าผมอยากเรียก face กลับมาผมแค่ลากกด L นะครับหรือดินสอเนี่ย ลากไปตามจุดใดจุดหนึ่งหนึ่งทีครับ แค่นั้นเองครับเราสามารถจะดึง face กลับมาได้ทันทีเลยและนี่คือกฎนะครับในการทำงานด้วยโปรแกรม SketchUp เราสามารถที่จะลากเส้นทับ ได้นะครับไม่จำกัดเลยนะครับ โอเคไหมครับเดี๋ยวผมกลับไปก่อน นี่คือหลักการนะครับในการทำงาน นะครับต่อไปครับ SketchUp นะครับ มีคำสั่งอีกอันนึงนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับก็คือดินสอ ยางลบ นะครับดินสอยางลบมันมีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับเขาเรียกคำสั่งว่า move นะครับ move นี่ครับ move ก็คือการเคลื่อนที่นะครับ move หรือ shortcut ก็คือ M นะครับแป้นคีย์บอร์ดคือ M ถ้าเรากด M หรือคีย์บอร์ดนะครับถ้าเรากดไปที่ขอบ เราสามารถจะดึงมันออกมาได้ตามแนวแกนแดง กดตรงนี้นะครับดึงออกมาได้ตามแกนเขียว หรือดึงกลับก็ได้ นะครับ นี่คือ basic ใช้งานง่ายนะครับตรงนี้ก็ตามกดนะครับนี่คือการคำสั่ง move move นะครับ ต้องระวังนะครับเวลาเราดึงนะครับถ้าเราดึงออกมาเนี่ยแล้วถ้ามัน เยื้องศูนย์นะครับเดี๋ยวผม M เนี่ยผมดึงอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเอียงอย่างนี้เห็นไหมครับ เอียงมากๆเลยต้องระวังนะครับ ต้องตามแกนก่อนนะครับเห็นไหมครับว่า SketchUp เนี่ยลักษณะของมันจะทำงานอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับมัน move ได้ แล้ว move ได้ M นะครับ คือการ move โอเคนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราเรียนคำสั่งแล้วนะครับ ดินสอนะครับ ดินสอนะครับ แล้วก็ยางลบในการลบเส้นนะครับ แล้วหลักการในการ healing face นะครับคือการกำจัด face นะครับ กับการเติมขอบเข้าไปแล้ว ต่อไปครับคำสั่งเราจะ move แล้วนะครับคำสั่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการ push pull นะครับ หรือการดึงให้เกิดโมเดล3มิตินะครับคำสั่งก็ใช้ง่ายมากก็คือตรงนี้ครับ ข้างๆ move เลยนะครับ push pull ทำยังไงครับ คลิกนะครับ1ทีที่ push pull หรือ shortcut ก็คือ P นะครับ P กด P ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คลิกที่ face นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลย คลิกที่ face ดึงขึ้นเลยครับ อย่างง่ายดายเลยเห็นไหมครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ เราสามารถจะ push pull ทุกด้านได้นะครับ ดึงที่ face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  กด P นะครับ push pull กด space bar กลับมาที่ select อีกทีหนึ่งนะครับ orbit หมุนดู กด P ครับ push pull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  นี่ครับหลักการนั้นการขึ้นโมเดล3มิตินะครับ นี่คือหลักการเบื้องต้นนะครับคือการขึ้น face ขึ้นมาก่อนนะครับ ในเชิง 2D นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ push pull push pull ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูต่อนะครับ เห็นว่า basic นะครับ ถ้าเรามองดูดีที่ lasso set ก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับ วงกลมนะครับ polygon นะครับ แล้วก็ arc ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานเขียนคล้ายๆกับดินสอเหมือนกัน ทุกคนลองเล่นดูได้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองกดสี่เหลี่ยมดูนะครับ คลิก ลาก คลิก ลากนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ นี่คือ basic วงกลมครับ คลิก คลิก คลิกนะครับ รูป polygon นะครับ หกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวยังไงสอนอีกทีนะครับ arc นะครับ ลองเล่นดูนะครับ โปรแกรม SketchUp ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมีอธิบายทีละตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็กด P นะครับ push มา pull ครับ pull ขึ้นมา pull ขึ้นมา และนี่คือหลักการนะครับในการทำงานโปรแกรม SketchUp ง่ายๆเลยนะครับ basic เลยนะเดี๋ยวมาต่อตอนที่นะครับที่ตอนที่ 4 ตอนที่ 5 มาต่อนะครับ ว่าเดี๋ยวเราลองดูสร้างบ้านนะครับง่ายๆนะด้วยโปรแกรม SketchUp นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ หวังว่าทุกคนลองเอาฝึกดูนะครับใน part นี้นะครับ